คือดวลเนี่ยผมต้องคุยก่อนเลยนะเอาสิบล้านเนี่ย
อืม
เอาห้าเกม
อ่า
ห้าเกมใครชนะสามในสองคือเอาเงินไปเลยสิบล้าน
โอเค
อ่า
เอาตามนี้
อ่าตามนี้นะ
อ่าหมื่นละ
เอาผมให้เลือกผมให้เลือกโต๊ะเลยผมให้เลือกโต๊ะเลย
เหมือนยัง
อืมผมให้คุณเลือกเลยดีกว่าอืม อืม อืม อืม
อ๋ออย่าลืมบอกให้เขาส่งเลขบัญชีกันมานะ
แพ้ก็ใครแพ้ก็ต้องบอกก่อนไม่มีการเคืองกันนะก็คือเงินตรงนี้ก็จบเลยนะ
อ่ะรู้เรื่อง
อ่าจะแล้วจะจะจะ
ไม่มีการแบบว่าไปอะไรกันนะ
จะแก้อะไรก็ได้หมด อ่ะ
ราชาวงการรถซิ่ง
อืม อ่ะคนดูหมื่นหมื่นสองแล้วเป็นพยานนะครับ
อ่า
ผู้แพ้ก็ไม่มีสิทธิ์เรียกร้องเงินคืน แต่ว่านี่คือการแสดงแต่ใครรู้อยู่กับใจว่ามันเป็นของจริงอะไรก็แล้วแต่แต่ทุกอย่างเด็กอายุสิบแปดไม่ควรควรมีผู้ปกครองแนะนำนะ
อืม
เราไม่ได้ชักชวนให้ไปเล่นการพนัน
ผมให้คุณเลือกเลยตาแรกสีน้ำเงินสีแดง
สีแดง
เริ่มครับ
เอาเดี๋ยวเอาเอาเอาโต๊ะเอาโต๊ะเอาโต๊ะใหม่
อ่ะแดง อืม
อืม อ้าว ทำไม เอส เอ มัน เอส เอ มัน เอส เอ มันปิดอยู่หรือเปล่า ผมว่า เอส เอ มันปิดอยู่เนี่ยต้องไปมีที่อื่นอีก Sexy บี จี อะไรอ่ะ เอส เอ ปิด เนี่ยมี Sexy ดับเบิลยู เอ็ม บี จี คุณเลือกเลยแล้วกัน อ่า ดับเบิลยู เอ็ม คนคนที่หาว่าผมเอาเปรียบเขาเขาคือนักเขาคือ แข่งรถแต่ผมคือสายตรง คือผมให้เขาเลือกทุกอย่างนะต้องบอกก่อนนะ อืม อืม อ่ะ เอาเริ่มเลยนะ
เริ่ม
อ่ะคุณเริ่ม
อ่ะแดง
เอาคุณเอาแดงนะ
ครับผม
อ่ะบอกว่าเอาผมน้ำเงิน
ฝั่งนากะเคนเซนเลือกสีแดงนะครับ เสี่ยโป้โป้อานนท์เลือกน้ำเงิน
เสมอ
อ่า ถ่ายเกมนะครับตาที่หนึ่ง
ตาที่หนึ่งไม่ไม่ถ้าเสมอไม่นับ
ไม่เสมอไม่นับไงถ่าย
อืม
เสมอไม่นับอ่ะ
เกมครับ
อ่ะผมให้คุณเลือกเลย
อ่ะแดง
อ่ะแดง อืม ช่วยกันแชร์ด้วยนะถ้าผมชนะผมแจกพันคนคนละพันหนึ่งล้านบาทถ้าผมได้เงินสิบล้านเนี่ย แดงชนะ
อืม
แดงชนะนะครับนารากะเคนเซนนำอยู่หนึ่งแต้ม
อืม
สีบอลพูดเขาได้ยินใช่ไหม
ได้ยินรีบหน่อยก็ไม่เป็นไรเอาเอาไม้
ตาแรกใครชนะ
นารากะเคนเซนชนะครับ แล้วตอนนี้เสี่ยโป้จะเลือกก่อนหรือว่าให้นารากะเคนเซนเลือกก่อนครับ
ให้เขาเลือกอีกทีนึง
อืม
อ่ะเชิญเลยครับ
อ่ะแดง
คนดูหมื่นแปด
น้ำเงินสี่แดงหก
Banker win แดงชนะครับ
เสร็จเว้ย
เอาแบบไวๆ
เดี๋ยวนะเสร็จเว้ย
สงสัยวันนี้
เดี๋ยวพักเบรกก่อนถ้าถ้าตอนนี้ห้าเกม
ห้าเกมถ้าเกิด
ถ้าผมถ้าผมแพ้สักนี่คือผมแพ้สองทีแล้ว
ใช่ถ้าเกิด
อืม
พี่เคน
ถ้าผมแพ้อีกทีนึงคือผมเสียเสียเลยเสียสิบล้านเลย
เจ็ดสิบล้านเลย ใช่ก็คุณก็คุณเป็นคนบอกว่าห้าสามในห้าเขานำสองแต้มแล้วอ่ะ
เออถ้าเขาตอนนี้เขานำผมอยู่สองศูนย์
ให้เขาเลือกก่อน ถูก
ก็คือก็คือตอนนี้ผมเสียเสียเสียถ้าผมโดนอีกทีหนึ่งผมแพ้เลยนะ
ถูกต้องครับเงินเป็นของฝั่งอากาศเลยครับ
อืม เนี่ยเดี๋ยวผมขอพักเบรกสูบบุหรี่ทีนะ
อ่ะได้ครับ
อ่ะขอขอบุหรี่ดูดตัว ถ้าผมเสียเสียอีกทีหนึ่งคือผมเสียเงินสิบล้านเลย
ไปเลยครับสิบล้านไปเลย
ห้าสามในห้านะ
ครับสามในห้า
ยืนยันหน่อยว่า
เดี๋ยวผมขอพักเบรกแป๊บหนึ่งผมเหลืออีกตาเดียวเอง
คุณดูว่าอะไร
สิบ สองหมื่น
อย่างนี้ก็ดีนะครับพูดถึง ไวดี
อืม
สามในห้า
คือทุกอย่างมันเป็นเป็นกองกลางผมทุกอย่างเป็นกองกลางเราไม่
การแสดง
เราไม่มีโกงอะไรอยู่แล้วไงเข้าใจไหม อืม
ระหว่างเกาจิ้งเมืองไทย
เดี๋ยวคนดูของมึงก่อน เป็นเป็นพี่เคนตามเพียบเลย
เจอกับ
เสร็จเว้ย เดี๋ยวผมขอทำใจก่อนนะ
ราชารถซิ่ง ขอเวลาทำใจ
ไม่ใช่ว่าผมไอ้นี่นะต้องบอกก่อนไม่ใช่ว่าผมเอ่อดึงเชงอะไรนะต้องต้องให้เวลาผมทำใจนะเพราะเงินก็เยอะนะสิบล้านนะเออ
อ่า สบายสบายไม่ต้องรีบ
อืม อืม
ดู ดูฝั่งนารากะนิ่งๆ วันนี้มาแบบขรึมๆอยากจะรู้ว่าเกาจิ้งจริงหรือเปล่า
ถ้าอยากรู้ว่าอ่ะเริ่มเลยดีกว่า
อ่ะ
มา
เสียเวลามันช้าไป
อืม อันนี้ตาผมเลือกนะ
ไปเริ่ม
อ่ะเลือก
อ่ะ
อ่ะผมเลือกแดง น้ำเงินสามแดงบล็อกแปด
เสี่ยโป้ตีขึ้นมาสองต่อหนึ่ง
หมดเว้ยแน่
อ่ะแล้วตานี้แหละครับใครจะเลือกก่อน พี่เคนว่าไงครับ
อ่ะให้โป้เลือกก่อนเลยครับสองสองเท่ากัน
ให้ผมให้ผมเลือกนะ
อ่าอ่า
อ่ะเชิญเลยครับ
เออ อ่ะผมขอดูดูต้องให้ผมเวลาผมดูก่อนนะ
อ่าอ่า
คุณถ้าเกิดตานี้คุณไม่มั่นใจคุณสามารถข้ามได้นะแล้วแต่คุณสะดวกเลย
ไม่ใช่แบบ อ่าผมผมผมเดี๋ยวผมเลือกของผมเอง อืม ดับเบิลยู ดับเบิลยู แอล เอ Galaxy เก้าหนึ่งหนึ่ง ไม่เคยเล่นเหมือนกันเพิ่งมาเล่นครั้งแรกเนี่ย นะ
พร้อมหรือยังครับ
ผมขอดูก่อนดิโอ้โห คุณอย่าเร่งผมดิ แดง
เสี่ยโป้ เลือกแดงนะครับ นารากะน้ำเงิน
ผมบวกสองหมื่นสาม
โอ้ไอสัตว์นี่เย็ดแม่เร็วๆเหอะรีบแจกไพ่ออกมามึงจะโชว์นมโชว์ตูดทำไมวะ อืม อืมเปิด
ใจร้อนจังเลยนะครับ
น้ำเงินแจ็คแดงแจ็ค น้ำเงินหกแดงแดง โป๊ะก้าวหลังเออ
เออเสี่ยโป้ตีตื้นขึ้นมาเป็นสองต่อสอง
อืม ก็ต้องบอกก่อนว่าเหลือตาสุดท้าย
พักก่อนไหม
ถ้าใครถ้าใครชนะ ก็ผมก็หอบเงินกลับบ้านเลย
รู้เรื่องเอาตามนี้
เออ
เดี๋ยวตาสุดท้ายนะ
เกาจิ้งก็คือเกาจิ้งอ่ะขอเป๊ปซี่กินหน่อย
ตาสุดท้ายผม
พักเบรก
พักก่อนพักเบรกเลยนะพัก
ตาสุดท้ายผมเลือกนะ
อ่าตาสุดท้ายผมให้คุณเลือกแล้วกัน
เบรกหน่อย พักเบรกหน่อยแล้วกันสักแป๊บหนึ่ง
อืม ทำไมร้อนยังวะ เหงื่อเหงื่อเริ่มตกละ
อากาศมันร้อน
ไม่ครั้งหน้านี่ไม่เอาออนไลน์นะครั้งหน้านี่มาเก๊าเลยได้ไหมมามาเก๊าครั้งหน้านี่มาเก๊าให้ให้เขาพูดหน่อย
ได้
อ่ะ
อืม
เกมเผื่อมีอะไรจะฝากบอก
มา ก็ครั้งหน้าก็เจอที่มาเก๊าเลยก็ได้
อ่าครั้งหน้าครั้งหน้าเจอที่มาเก๊าแล้วกันหรือว่าจะเขมรจะอะไรก็ได้นะถ้า
ได้
สมมุติว่าถ้าผมแพ้
อืม
ผมแพ้ก็ครั้งหน้าผมก็นัดสถานที่แต่ถ้าคุณแพ้คุณก็นัดสถานที่มานะ
ถูกต้อง อ่าครับ ได้ครับ
อืมเพราะ มาเก๊าว่ามี แอล เอ Galaxy เก้าหนึ่งหนึ่ง อยู่แล้วเขมรก็มี
ถูกต้อง
แอล เอ Galaxy เก้าหนึ่งหนึ่ง
ครับ
อ่า ส่วนผมผมก็เล่นที่ แอล เอ Galaxy หนึ่ง
ลืมบอกเขาสิว่าใครชนะแจกเท่าไหร่รักษาคำพูดจะได้ฝั่งทั้งสอง
ตาสุดท้าย
ตอนสุดท้าย
ฝ่าย
ตาสุดท้ายนะเท่ากับตอนนี้สองสองนะ
อืม
สองต่อสองอยู่
อืม
อ่าตาสุดท้ายถ้าผมชนะผมแจกคนแชร์เลยล้านหนึ่ง
อืมอืม
เอาถ้าเกิดแพ้
ถ้าแพ้ก็ให้เขาแจก
อ่าโอเค
แพ้ผมก็สูญเงินไป
อ่า
ฝั่งนากะรบกวนรักษาคำพูดตามกติกาด้วยครับแจก
ตามนี้แหละครับ
อืม
ไม่เสียคำพูดอยู่แล้ว
พร้อมยัง
คุณนะพร้อมหรือยัง
ผมพร้อมแล้วขอผมดูดเป๊ปซี่อีกทีก่อน
คุณนะพร้อมหรือยัง
อ่า
อือ
คุณนะพร้อมหรือยังดื่มเป๊ปซี่นะ
ผมนี่เกาจิ้งนะ ผมจะเสียไม่ได้อยู่แล้วถ้าผมเสียให้รถแข่งนี่ผมก็เจ๊งแล้ว
นี่เขาก็รถแข่งเหมือนกัน
อ่ะ อ่าถ้าผมเสียให้เขาผมก็เจ๊งแล้วชีวิตผมก็ไม่ต้องอยู่ในวงการแล้ว
อ่า
เอาผู้ภาคบอกเขาหน่อยว่าให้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 เป็นยังไง
อ่ะ
อ่ะ วันนี้นะครับ เป็นการเดิมพันตาสุดท้ายวันที่ ยี่สิบเก้า เดือนห้า พศสองพันห้าร้อยหกสิบสาม เดิมพันสิบล้านตอนนี้สกอร์อยู่ที่สองต่อสอง ตานี้จะเป็นตาสุดท้ายจำนวนเงินเดิมพันสิบล้านทุกอย่างเป็นการแสดงเด็กต่ำกว่าสิบแปดควรมีผู้ปกครองในการรับชมการพนันเป็นสิ่งไม่ดีไม่สมควรทำตามเด็ดขาดเราไม่ได้ชักจูงให้ใครมาเล่นการพนัน นะครับแต่วันนี้ถ้าเราชนะฝั่งใดฝั่งหนึ่งชนะจะนำเงินจำนวนหนึ่งล้านบาทไปแจก หนึ่งพัน คนคนละหนึ่งพันบาท
อ่ะเริ่มผมให้คุณเลือกเลย
อ่ะตาสุดท้ายนะครับ นารากะเคนเซนจะเป็นฝ่ายเลือกนะครับ
น้ำเงิน
ออกเสียงนะครับ
น้ำเงินครับ
รอแจกไพ่
ดูสองหมื่นเจ็ด
สามสิบ ยี่สิบเก้า ยี่สิบแปด ยี่สิบเจ็ด ยี่สิบหก ยี่สิบห้า ยี่สิบสี่ ยี่สิบสาม ยี่สิบสอง ยี่สิบ ยี่สิบเก้าโอ้ไม่อยากจะดูเว้ย อืมแจกไพ่ อืม ฮะ อืม อืม น้ำเงิน กงหนึ่ง แดงกงสอง
ปีเจ็ดหกเจ็ดหก
เสมอหูย อือหือ โอ้โห ทำไมมันร้อนอย่างนี้วะ
เดี๋ยวรบกวนทีมงานเพิ่มแอร์หน่อยนะครับ
<laughs> โอ้ย
อ่ะผมให้คุณเลือกอีกที
คุณไม่กลัวเหรอคุณให้เขาเลือกอ่ะ
ผมไม่กลัวอะไรอยู่แล้วชีวิตผม
มา อ่ะแดง
แดงอืม
ดูอะไร ดูสองหมื่นเก้า
อืม น้ำเงินหนึ่ง แดงสาม โอ้โหเสมออีกแล้วทายเกมอะไรวะ อุ้ยแน่ เอาละ
ร้อนว่ะ ขอกินน้ำหน่อย
ผม ผมขอถอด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 
เอาเอา ทีมงานขอน้ำครับ
เอ้ย
สูตร
ขอน้ำแก้วแก้วนี้นะครับ
เนี่ยเนี่ยเนี่ย ครับผม
โอ้โห
อ่ะตอนนี้คุณเลือกเลย
อันนี้ให้ผมเลือกนะ
มันรู้สึกว่ามันน้อยไปไหมสิบล้านหรือว่าไงดี
อ๋อ
เอางี้เอางี้ผมบอกก่อนผมบอกก่อนว่า
มันรู้สึกเสมอสองตาแล้ว
ถ้าตาเนี้ยถ้าเดิมพันแค่สิบล้านก่อนแต่ถ้าไปมาเก๊าให้จับไพ่ให้ผมจับไพ่ให้ได้ลุ้นอะไรอ่ะ
อืม อืม
ห้าสิบล้านผมก็กล้าเล่น
คุณพูดแล้วนะ
อ่า ให้ผมเลือกนะ
ครับ
น้ำเงิน เก้า คิงไปกูเอ็แน่
โอ้
โทษทีนะครับ
ไม่มีปัญหาครับ
นะ
จะ
ไว้ไว้เจอกันแล้วกันนะ ไว้เจอกันใครแชร์ไปผมผมแจกกันนะ
ไว้
อันนี้เราเราเราจบไลฟ์สดเลยนะ
รู้เรื่อง
ผู้แพ้ไม่มีไอ้นี่นะ
ไม่พูดเยอะอยู่แล้ว
อ่าไม่ต้องพูดเยอะไป จบเอ้ยเก็บตังค์
เดี๋ยว
ปิดไลฟ์เลยนะครับ
เดี๋ยวเพิ่งปิดบอกเดี๋ยวแจกคนแชร์ก่อนดีครับ
คืออะไรครับ
เดี๋ยวแจกคนแชร์ก่อน
ให้ผมแจกก่อนดีครับ
อ๋อให้คนแจกก่อน
ให้ผมแจกก่อนดีครับเออ
เอาเดี๋ยว ทีมงานเก็บตังค์เลยครับ
ให้ผมแจกก่อนดีครับ
โป้นะนะ
เออ
พี่พูดอะไรเดี๋ยวโป้นะ
เสี่ยโป้เป็นคนฝ่ายชนะนะครับวันนี้
เออ
สิบล้านบาทไทย
เออ
ไปรอที่มาเฟียเดี๋ยวโป้
เออ ลาก่อนเด้อ
ทีมงานเก็บตังค์นะครับทีมงาน
ไว้ ไว้คุยกัน
ไหวนะ
อ่าส่งเลขบัญชีมาเลยนะครับทุกท่านห้ากลุ่มหนึ่งแชร์ส่งเลขบัญชีมาเลยนะครับส่งเลขบัญชีเข้ามาเลยนะครับห้ากลุ่มหนึ่งแชร์วันนี้เป็นฝ่ายเสี่ยโป้เป็นฝ่ายชนะนะครับรอบหน้าจะเจอกันที่ไหนเดี๋ยวค่อยว่ากันใหม่
การพนันเป็นสิ่งไม่ดี
การพนันเป็นสิ่งไม่ดีไม่สมควรให้ใครทำตามนะครับเราไม่ได้ชักชวนให้ใครเล่นการพนันนะครับ
พี่บอกแชร์ พี่บอกแชร์พร้อมเลขบัญชีเลยเดี๋ยวได้แจก
ห้ากลุ่มหนึ่งแชร์แคปชั่น
เลขบัญชี
รุ่นใหญ่เขาเจอกันแล้วก็ส่งเลขบัญชีเข้ามาในไลฟ์สดนี้ได้เลยนะครับผม
ใครอยากเล่นก็เว็บอะไรกันที่เรา
ใครอยากร่วมสนุกในกติกาครั้งนี้นะครับผม ดับเบิลยู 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 ดอท แอล เอ กาแล็กซี่ เก้าหนึ่งหนึ่ง ดอท คอม
สปอนเซอร์หลัก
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 ของเว็บ แอล เอ Galaxy เก้าหนึ่งหนึ่ง ดอทคอม
ลาเลยลาเลยลาเลย อ่ะพี่พูดลาเลยปิดเลย
โอเคครับส่งเลขบัญชีกันเข้ามานะครับส่งเลขบัญชีกันเข้ามานะครับกดไลค์กดแชร์แล้วส่งเลขบัญชีมาห้ากลุ่มหนึ่งแชร์นะครับ ไปแล้วนะครับขอจบไลฟ์เพียงเท่านี้นะครับสวัสดีครับ